อาบน้ำปะแป้ง ทักทายยามบ่ายครับผม อุ้ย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  อาละน้อยนะคะแวะมาทักทายคุณพ่อคุณแม่นะคะฝนตกค่ะแม่ตกแป๊บเดียวเองไม่พอเปียกเลย ตอนนี้เสียงฟ้าอยู่นะคะ ฟ้าแบบคำราม อาละน้อยก็อาบน้ำนะคะแล้วก็ปะแป้งเตรียมตัวนอนเวนจะนอนหรือจะเล่นน้ำเนาะนี่ เอาสวัสดีครับผมเร็วลูกหวัดดีครับโอ้ยฝนลงมาอีกแล้ว ฝนลงมาอีกแล้วครับ ว้าย <laughs> ยกขาขึ้นมาทำไมเอ้ยเอ้ยเอ้ยโชว์นมโชว์มิมมิม ดูมิมมิมมาละแม่ มิมมิม อะละน้อยวันนี้ก็3 เดือนเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ดูนอนพี่โคนไม้เขา เก้อเก้อโอ้ย แม่วงเดือนก็อาบน้ำเรียบร้อยนะคะกินหญ้าอ่อนๆ กินหญ้าแล้วก็ ต้นไม้ด้วยนะคะ อาหารผสมผสานเนาะแม่ค่ะหน้าฝน นี่ก็ เสี่ยงเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะคะ เนาะแม่ลูกอ่อนด้วยนะคะแม่อุ้ย อุ้ย อุ้ย ตาเอ ทำอะไรคะ <laughs> โอ้ยเนาะ เต็มจอเลย อันนี้ใช้กล้องแบบธรรมดานะคะไม่ได้ซูมไม่ได้อะไรด้วยนี่ หน้าจอ ตูดตูด ตูด เขาไปนอนเดี๋ยวน้องควานจะ มุดเข้าไปได้ไหมนี่จะโดนอาน้อยชนไหมนี่ <laughs> ของเล่น เพื่อนๆเขา ฝนตกค่ะ ไหนไหนมานี่เร็วบุญมีแตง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 อะตึงเตืองกันลูกอะตึงเตืองครับเตืองครับผมเตืองครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมเฮ้ยจะดึงให้เข้าไปเล่นด้วยบ่ คึกป่านนี้ใครเขาจะกล้าเข้าไปล่ะลูก อะเตืองเตืองเร็วเตือง เตืองก่อนเร็ว อะน้อย เตืองเตือง มิมมิมใครนี่ นั่งลงนั่งลง นั่งลงลูก <laughs> นั่งลง <laughs> มานี่ อ่ะนั่งลงนั่งลง นั่น นั่งลงเร็ว ถ่ายคลิปได้อยู่นะคะแม่ไม่ได้ใช้เน็ตเนาะ ไม่ได้ใช้เน็ตถ่ายได้อยู่นะคะ ถ่ายเอาความน่ารักยามบ่ายมาให้คุณพ่อคุณแม่รับชม เอ้ยอุ้ยขาหนู ไหนจับขาหน่อยจับขาหน่อย <laughs> ตาแป๋วๆเลยนี่ คึกน้ำฝนนี่ช้างเด็กนี่ เอ้ย เอ้ย เสียงฟ้ากลัวไหมเสียงฟ้านี่กลัวเสียงฟ้าไหม ไปดูงวงน้อยๆเขา <laughs> กลัวเสียงฟ้าไหมลูกในปากอ่ะจับปากหน่อยจับปากหน่อยในปากปาก อ้าปากอ่ะดูฟันหน่อยครับไหนอู้ อุ้ยดู แออย่าดึงนะลูกนั่น ควันไม้ตีเด้อตีเด็กหน่อยเร็วเด็กเล่น อะไรนี่ไหนมิมมิม มิมมิม ไหนดูมิมมิมดิ มิมมิม โอ้ขาดูขาบ่นี่โอ้ขาโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงครับผม นั่งลงครับ อ่ะตึงเรื่องเร็วตึงเรื่องให้แม่แม่ดูก่อนเร็วเร็ว ฝนตกแล้วได้นี่ น้อย ไหนมิมมิมจับมิมมิมหน่อย มิมมิมว้ายจับปากว่ะ <laughs> กินไม่ได้ กินไม่ได้ น้อย มิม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 มาน้อยอยู่ไหนเนาะ อุ้ย ผู้บ่าวตาโต ผู้บ่าวตาโตตัวนี้อึ่งน้อยไหมว้าย <laughs> น้อย <laughs> กี่ <laughs> เลือดเย็นมากลูกลุกไม่ขึ้นหัวเราะก่อนเลยใช่ไหมอ่ะน้อยโอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้ใครทำอะไรฮะโอ้ เอาเท้ายกมาหนูไม่ใช่เด็กแล้วเดนี่ หนู3 เดือนแล้วไดลูกน้อย <laughs> ทำหน้าเน้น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 เอ้ยโอ้ยจะให้คนเข้าไปเล่นได้ยังไง ตัวเองคึกน้ำฝน อ่ะนั่งลงนั่งลง นะมิมมิม วูดูมิมมิมสีชมพูนู่น มิมมิม อ่ะตึงเตืองเร็ว น้อย <laughs> เมื่อกี้ทำท่าคือด้วยนะทำท่าแบบลุกไม่ขึ้น บุญมี ไหนจับหางหน่อยเอ้ยขาหลังใส่บ่จะตีขาหลังสวัสดีครับผมสวัสดีครับปากน้อยๆเนี่ยปากน้อยๆอ่ะจับมือ เอ้ยเอ้ย เอ๊ มิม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 อ่ะมิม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 เอาปากน้อยๆเอ๊ะ <laughs> ตื้อตื้อเลยตื้อตื้อเลย ฝนตกค่ะแม่แม่เห็นไหมมืดมาเลยนะคะฝั่งด้านหลังลงช้างเรา มาเร็วมาเร็ว
จะจืดจะจืดจะจืด
กินนมบ่ อะละกินนมก่อน อาบน้ำปะแป้งแล้วก็กินนม <laughs> กินนมเตรียมตัวนอน เตรียมตัวคึก เล่นน้ำฝนบ่ <laughs> กระตุกกระตุกกระตุก โอ้ยชักกระตุกด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ชักกระตุกชักกระตุก กินมิมมิมแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาเป็นอะไรเขากระตุกเมื่อเช้านี้เขากินนมอยู่ไปจับเขาเขาเคืองเด้ เขาส่งเสียงเลย กวนเวลาดื่มนม ของผู้บ่าวซ้ำหน่อย <laughs> ผู้บ่าวบุญมี อร่อยไหมวงเดือน วงเดือน วงเดือน แซ่บบ่ แซ่บไหม มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวตึงเตืองนี่นี่ตึงเตือง มาเร็ว เตืองเตือง เตืองเด้อ อ่ะเตืองเตือง ยำยำ ยำยำอะไรครับ ยำยำ ป๊อปปี้เอาตะกร้านั้นมาให้หน่อยค่ะ <laughs> สวัสดีครับผมนี่นี่นี่อัน เดินมาทำไม โอ้ไหม ไปแล้วนะคะแม่แม่ทักทายเท่านี้นะคะแม่แม่ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่วงเดือนกับอาละน้อยด้วยเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะมาทักทายยามบ่ายนะคะเดี๋ยวน้องควานลงคลิปเลยนะคะฝนตกฟ้าร้อง <laughs> เราจะไปหาเพื่อนเล่น เล่นไปเล่นมาจะมาวิ่งชนคนถ่ายได้ปะนี่ ปีโป้ ปีโป้เร็ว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  เออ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 ปีโป้ปีโป้ปีโป้ ปีโป้ปีโป้ปีโป้ ปีโป้ โป้ น้อยมาเร็วมาเร็ว กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยกล้วยกล้วยมาเร็วเร็วเร็ว มากล้วยฮะ อืออืออือ ดึงดึงดึง <laughs> คึกน้ำฝน ร่างกายต้องการปะทะได้ปะนี่ เออ เออ เออเออ อย่างเงี้ยเออปีโป้ปีโป้ เออเออ โป้ อย่างเงี้ยดูหู ดูหูอ่ะ ปังปัง ปังปัง โป้โป้ ปีโป้ปีโป้เร็ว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  เร็ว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  มาเล่นกับอาน้อยแล้ว เร็วเร็ว เออเออเออ เออ นั่นเอ้ย
จุกลู จุก เสียงมาแล้วเจ้าพ่อ เอาไปจุบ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 
วิ่งเร็ว
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวโอ้ อามูกินี
ออกไปก่อนฉันต้องออกไปก่อนเอาไหมเรียกไหม
อามูจิ
เอามาเลยบัดนี้ มาเลย
อามูจิ
<laughs> เสียงละ <laughs> โอ้ยเนาะ
เนี่ยเรายักษ์กันหน่อยเลย
แม่เขาก็อยากเล่นเหมือนกันเนี่ยคึกน้ำฝนนะแม่แม่ มาเร็วมาเร็ว เยอะเยอะเยอะ บุญมี่ เดี๋ยวน้องควานลงคลิปเลยนะคะแม่แม่
ดูเซ็งมันแหละ
น้อยเขาไปกินนมแล้วนุ่น
เต้นขึ้น อัพขึ้น
เยอะเยอะ
ไอ้บู ว่าจะกูว่าจะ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  จู จูจูจู ว่าจะกูดิ ว่าจะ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 
<laughs>
ไม่
นั่นนั่นนั่นหาเรื่องคนแล้ว ดูตาแป๋วๆนี่ เออเออ มาเร็วมาเร็วอืออืออือนักวิ่งเอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อนี่นั่น <laughs> ไม่เอ่ยทำร้ายข้าวของแล้วด้วยวันนี้ ไปแล้ว เอื้อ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  ปิ้ว หางเหรอ ไป ไป
จับเงาไหม
หื
จับเงา ฉันทิ้งบอมไว้นี่ ว้ายช่วยฟอ ฟอ
ย่านแล้ว
มันจะย่านยังไง มันไปเก็บพลังเฉยๆนั่นแหละ
เยอะเยอะเยอะ เยอะมาแล้ว <laughs> เดี๋ยว <laughs> ตั้งการ์ด <laughs> รับหน้า <laughs> เออ เพิ่มความคึก อือ อือ
เล่นเลย
อุ้ย <laughs> หันแรงแท้ เล่นฝนเทียม หน่อย มาเร็ว <laughs> ทำหน้า <laughs> โอ้ยโอ้ย ตกมัน ช้างน้อยตกมัน มาหาเรื่องคนอีกเด้ ไม่เอ่ย หนูก็เล่นไปหวะ ช้างน้อยเล่นกล ถ้ามีเสียงนี้นี่เขาคึกแรงเดี๋ยวนี้แม่ อู้ลมมาแล้ว น้อยลมมาแล้วลูก กลัวลม วงเดือนทำไมกินหญ้าแบบนั้นล่ะวงเดือนเก็บกินให้หมดเด้อ ป๊าด ปีโป้ โป้มานี่เร็วเร็วเร็ว ปีโป้ปีโป้ ปีโป้
เยอะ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 โป๊ะโป๊ะ เล็บปัง
โอ้ยเนาะ นักวิ่งมาราธอน อ่ะเตืองเตืองเตือง เตืองเร็ว เตือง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  ป่ะเดี๋ยวน้องควานลงคลิปก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่คะประมาณนี้เนาะ ความน่ารักของอาละนะคะช่วงบ่ายนะคะฝากอาละน้อยกับแม่วงเดือนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้น้องควานอาละน้อยแม่วงเดือนนะคะขออนุญาตลงคลิปเลยนะครับผมบ๊ายบายครับเอาบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย
ไปก่อน
บายบาย
เดี๋ยวบุญจุงบายบาย บายบายอ่ะบุญจุงบายบายเร็ว บาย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 โอ้ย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 โอ้
บายบาย นาโน นาโน
ย
นาโนบะนี่นาโนนาโนนาโนไป ไปก่อนเด้อนะคะ สวัสดีจ้า